อาเตอ่าได้ไงได้ไง โอ้โหมีคนอ้อม อ้อมหลังฮอนสูงใช่ไหมน่ะ <laughs> เห็นพอดีที่เราตามฟาดเลออนได้คือเลออนตายนะพอดีพอดีเพื่อน ฟัด <laughs> โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับในคลิปนี้เราก็อยู่กับปูโอนิคะซันโมกะนั่นเองกับเซตอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่เคยได้ตั้งชื่อดีๆโดย perk แรกก็จะเป็นที่ตัวดำมืดของ The Plague เมื่อทำการโจมตีปกติใส่คนที่เป็นขายมุมอะเซอร์คนนั้นจะมีเสียงหัวใจแทนตัวเราอะแล้วตัวเราก็จะติดสถานะตัวที่พบเป็นเวลาสามสิบวิเลย เราก็จะมา combo กับ perk ที่สองนั่นคือตู้กรอบของเดรด perk นี้เมื่อเราทำการเปิดตู้อะจะทำการเผยออร่าเซอร์ที่อยู่รัศมีแปดเมตรของทุกตู้ในแผนที่เป็นเวลาห้าวินะก็ถ้าเกิดเรากดสูตรติดอะเราก็จะสามารถ jump scare ในการพุ่งตีแบบคมๆเลย ส่วน perk ที่สามจะเป็น Tinkerer ที่มากันเดี่ยวเผื่อในกรณีที่ perk แรกเลยเธอ <laughs> perk สุดท้ายก็จะเป็นอ่า rune ถ่วงเกมที่มีการถ่วงเกมจริง add-on ก็จะมีเลือดออกมากขึ้นกับอ่าพุ่งไวขึ้น โอเคเดี๋ยวเราก็ดูในเกมดีกว่าเลยกูดู เอาวะ ออกด่านทานทรมานด้วย ไม่รู้จะได้ใช้ดีไหมเหมือน เหมือนตู้ด่านนี้มันจะกองอยู่แบบที่ๆอ่ะไม่เหมือนด่านที่เราแบบ ชอบล็อกมาอ่ะเราต้องไฟด้านบน ถ้าเกิดเซอร์ไม่ขึ้นบนนี่คือแบบ แทบไม่มีโอกาสหาเจอเลยเนี่ยน่าจะเกิดแถวบ้านเล็กกันนะคิดว่านี่ไง มีคนปั่นจริงไปคนหนึ่งไล่คนไม่พร้อมด้วยเช่นคนเนี้ย แล้วหลอกไฟไปสวัสดีเพื่อน ยัดเลยนะ หืม ต้องยัดเลยนะตัวนี้ มีงานไม่ได้ มีงานที่งานหยาบมากเดินลัดมาก่อน มีคนจะเนียนปั่นอ่ะคนหนึ่งโอ้โหเครื่องจะติดแล้วอ่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะคือ อย่างสุดยอดเลยไม่น่าไปทันอ่าติด นั่นอยู่ อะไรนะ perk ของอ้วกอ่ะจำชื่อไม่ได้อะไรมืดๆนี่แหละ เราอยู่นี่เพื่อน โอเคเอาแล้วไอ้คนตีหายไปไหนวะน่ะไอ้บอลวิ่งกลับทางนี้ โอเคผมขอเก็บเลือดก่อน ตอนนี้ยังติดนั่นอยู่เลยอะอะไรนะ มาเพื่อนเราอยู่นี่ไม่เห็นไฟเราใช่ไหม ไม่เห็นไฟเราใช่ไหมล่ะ ยึกยักยึกยักอยู่น่ะ เสียงมันอยู่นี่เลยเนี่ย เสียงมันอยู่นี่อยู่เลย โอเคขายมุมเป็นจิ๋วรอบหน้าเดี๋ยวค่อย ค่อยตามแบบไล่ฟาดใหม่ก็ได้คือเครื่องแรกติดยังไม่ไหวเลยก็ยังสุดจัดมาก โอเคคนนี้คนที่สอง มาเพื่อน นายต้องเปิดตู้แล้วอ่าไม่ต้องแล้ว มีคนมาช่วยแบบทันใจ บริการแบบ คนที่ไม่ได้ถามแน่ปล่อยก่อนนะยังไม่ซ้ำเลยกันให้เขาเป็นตัวแจกเลือดไปก่อนนะ ถ้าเกิดเขาช่วยเพื่อนอ่าอย่างนี้จิวช่วยแน่ เอ้ามองหลังเยอะแล้วหลอนนะคนนี้ไม้ข้างหน้าก็ไม่เข้า หลอกโดดแน่ สุดยอดเลยไอ้ย่อๆไปไหนเมื่อกี้พังบุญก่อน ใจเย็น เดี๋ยวค่อยไล่ อ่าโอเค มาพร้อมละ เปิดตู้มาใครอยู่ไหนแล้วก็แปลงร่างเลยเอ้ยมีคนขึ้นข้างบนโอ้โหงานหยาบละลีออนขึ้นด้วย ดีนะแบบเห็นพอดี โอเครีบขึ้นเป็นด่วนๆเลยแบบด่วนๆแบบเดี๋ยวนี้เลยอะ ทันปะเนี่ยข้างหลังด้วยนะ เชี่ยไม่น่าทัน โอ้โหไม่ทันสะบัดไม่ได้อะ โอเคออกปะ เหมือนจะออกไปนะออกไปแล้ว ทางโค้งแบบอย่างห่วยๆเลย แล้วก็ไปไหนเราดีฟคิงนะดีฟคิงแบบโคตรๆเลย เขาไปฝั่งหนึ่ง เอเลยละไอ้อยู่นี่ โอเคตีโค้งอ่ะ อือหือเขาแบบหักศอกโคตรเซียนอ่ะ วนต่อไหม อือหือสะบัดเมาส์แทบตกโต๊ะโอเคไม่ได้อะไม่เป็นไรอย่าไปฝืนมันเลยเอาวะเพื่อน เอาบอกคนที่อ๋อไลท์วิ่งฉีก ก็ว่าทำไมแบบ จึกยักจึกยักกันน่ะโอเคตอนนี้รูนไปนะ คือจะเล่นอะไรก็ต้องรีบเล่นเลยไม่งั้นนี่เดี๋ยวชิบหาย ปีนต่างไหมไม่ยอมปีนด้วย คือเมื่อกี้แบบสะบัดเมาส์แทบตกโต๊ะจริงเลยแล้วไม่โดนไม่เป็นไรอะ กดตีมาแล้วก็ปล่อยเลยอ่าจิวอยู่นี่ ตีเสร็จต้องปล่อยแหละ โอ้โห ต่างกัน เอ้ยไม่ยอมโดดด้วยว่าเหมือนเขา สูงไปใช่ไหมเนี่ยนึกว่าจะโดดจริงเลยอย่างงี้ ขนาดปล่อยติดแล้วช่างมัน โอเค เตือนตัวอย่างเยอะเลยเอาจริง โอ้โหจะติดคู่เลยอะมีคนปั่นแยกอะ มาต้องรีบไปเลยเครื่องนั้นช่างมันแล้วกัน คือไม่มีการเครื่องมันจะธรรมดาที่จะโดนปั่นจับแยบไปทันไหมหรือออนอยู่ที่ด้วย อะไรเดี๋ยวออนนี่แบบสบายเลยนะเอาไปดิเพื่อน เครื่องทันปะเนี่ยไม่น่าทันน่าจะติดก่อน ปิ๊งปิ๊งแหละ เต้ เอาออกมาแล้วเนี่ย โอเคใครปั่นวะเนี่ย โอเคขอเปิดตู้หาคนก่อนแล้วกันใครอยู่ไหนบ้างตอนนี้ โอ้โหนี่ผมอ้ามีคนมีคนอยู่ห้องวีคนหนึ่งทำไรวะเนี่ย พี่ขับไหล เห็นนะ สวัสดีเพื่อนอย่าคิดว่าเราไม่เห็น โอ้โหถ้าเกิดมีพลังพุ่งได้นี่คือแบบอย่างเท่เลยเนี่ย เอ้าใครออกวะเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็ออกเฉย โยนเกมอีกแล้วเนี่ย โอ้โหโคตรยังสุดจัด โอเค เดี๋ยว ไอ้นะเพลงเด้งอยู่เนี่ย จริงอยากเปิดตู้ก่อนนะเอาจริงๆ โอเคโดนได้ยังไงไม่รู้ สะบัดเมาส์แทบตกโต๊ะอีกแล้วรอบนี้ มาเปิดตู้ก่อน อ่าได้ไง เครื่องติดจนได้ บุญนั้นไม่ทิ้งรอยปะรู้สึกเหมือนเขาก็อยู่ใกล้ตู้แบบเอาเรื่องนะผมไม่เห็นออร่าเขาเลย เจ๊นี่ไงลูกออนอยู่นี่ คนนี้เป็นไรนะตามสุดแหละ เอาวะ <laughs> ยึกยักยึกยักไงคิดเยอะด้วยผมจะหลอกไฟอะไรอย่างงี้ โอเคอุ้มเลยมาลีออนขึ้นเสามา ไม่รู้ว่าคนนั้นลุกเองหรือว่าจิวไปช่วย แต่ผมไม่เห็นหน้าจิวอ่านี่ไงกำลังบอกไม่เห็นหน้าจิวเลย ผมต้องหาเลือดให้มากสุดอะตอนเนี้ยแล้วค่อยแบบ ค่อยตีจิวแล้วก็ลองหุ่นไปหาคนอื่นอะ มันจะเล่นดีๆไหมอ่าคนที่วิ่งฉีกอ้อมเนินไปก่อน โอ้โหเครื่องข้างหลังจะติดแล้วนะ น่าต้องกระทืบก่อนเอาจริงๆหลอกไฟมาเขาจะคิดเยอะไหม คิดเยอะจริงด้วย นึกว่าจะวนท่อนซุงอะไรอย่างงี้โอ้โหดู ดูเลือดแถวนี้ดิ คือมันต้องเติมเลือดก่อนอะแล้วค่อยกดตีเขาอะแล้วผมจะแปลงร่างได้พอดี เดี๋ยวอ๋อเข้ามาข้างหน้า โอเคไม่วนคนที่เล่นเป็นนะเนี่ย เขาวิ่งฉีกไปเรื่อยข้างหน้าหน้าต่างด้วยผมเดินลัดมาก่อน โอเคบัตรลัดขึ้นพอดีอะ ตีเสร็จค่อยแบบ พุ่งไปหาเขาเลย หน้าต่างไม่ทันนะบัตรลัดขึ้นพอดี โอเค แปลงร่างเลย ใช้เวลาให้คุ้มค่า ใครไหนบ้างเปิดตู้หาคนก่อน อะไรอ่าได้ไงได้ไง โอ้โหมีคนอ้อม อ้อมหลังท่อนสูงใช่ไหมน่ะ <laughs> เห็นพอดีจีเราตามฟาดเลออนได้คือเลออนตายนะพอดีพอดีเพื่อน ปัด <laughs> ก็ยังปั่นจัดเดี๋ยวอะไรละ เลออนโอ้โหโคตรอย่างโล่งอะ โคตรอย่างโล่งเลย เลออนรู้แตะเครื่องไปยังอุ้มเลยแล้วกันนะ ปล่อยน้องจิวเลนไฮไปก่อนอ่าเลออนแตะเครื่องไว้ด้วย หาจิวไม่เจอไปรอบหน้าได้เป็นหรอก โอเคแขวนไว้ เสียดายฮะมีคนออกอ่ะไม่งั้นน่าจะมันกว่านี้ โอ้โหคนนั้นออก ออกเกมให้เพื่อนแล้วหลุมแบบมาเกิดตรงนี้ เขาอย่างดวงดีจัดอะ อ่าเจอจิวตรงนี้พอดี ดีฟมาดีฟคิงมา ดีฟคิงมา โอเค ก็เป็นตาที่ถือว่าได้ใช้ perk ครบอยู่นะแต่ไอ้ perk นักประดิษฐ์นี่คือแบบช่วงต้นเกมใช้รัวๆเลยเพราะว่า ปั่นไฟกันโคตรดุอะปั่นแยกกันด้วยโคตรยังสุดจัดมาก โอเค ตอนนี้มีคนออกไปสองคนโอเคก็สนุกดีอะ จีจีแล้วกัน โอ้โหรอบนี้เป็นด่านของแม่อ้วก ก็ไม่น่าได้ใช้ perk เปิดตู้เปิดกรอบไปดี รู้สึกเหมือนตู้มันจะแบบอยู่ไปกระจุกกระจุกกันแบบอีกแล้วอะแล้วโทเทมไปผมไปเกิดที่ เซอร์เกิดอีกแล้ว ก็ไม่น่าอยู่นาน ดูดิโทเทมไฟผมไปเกิดใกล้เครื่องอย่างเงี้ย ใครมาปั่นก็ชุ่มแมบจะเอโทเทมไฟแบบกากๆเป็นใช้ก็ได้นะตานี้ rune คือใน patch หน้ามันก็จะโดนเดิมแหละผมก็จะแบบ bye bye ตลอดกาล rune เนี่ยจะไม่หยิบไปใช้อีกก็น่าจะมีคนปะเนี่ยผมเดินหารอบหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่เจอเลย อ่านี่ไงยืนมองหน้าด้วยสปินชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยฉีกไปแล้วลงไหมไหม ผมบอกมา ข้อเด็ดคนไหนเป็นขายหมูปะเนี่ยคนนี้ปะ ไม่รู้อะลองดูก่อน มันบอกมาอ่าฉีกไปด้วย เดินลัดมาก่อน โอเคไม้ไม้อีกฝั่งหนึ่ง อ่าคนเด็กคนนี้เป็นขายมุม ต้องหาคนอื่นด่วนๆเลย โอเควิ่งฉีกไปอีกเครื่องก่อน <laughs> ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนบ้าง ตอนนี้ที่เหลือน่าจะแบบตื่นตูมหมดแล้วอะ โอ้โห โอเคขอเปิดตู้ก่อนเวลาแป๊บหนึ่งอ่าไม่ต้องละเครื่องนั้นชี้ทางแล้วว่าอยู่เครื่องนั้น ไปด่วนๆเลย ไปทันปะเนี่ยเครื่องก็แบบก็ ก็ไกลเอาเรื่องนะทางเข้าไปไหนวะ ทางเข้าอยู่นี่ทางเข้าอยู่นี่ น่าจะฟาดคนอยู่บนเครื่องลืมมอง มองแต่คนไกลๆ โอเค อ้าวแล้วไอ้คนนั้นหายไปไหนละ บอกว่าวนต่ออ่ะ อ่ะอยู่ตรงนี้เห็นออกไปแล้ว หวัดดีเพื่อน ไอ้เปิดตู้เปิดกรอบไปก่อนแล้วกัน โอเคจะล้มสองคน รูนจะไปแบบผมก็ไม่ไม่ซีเรียสละ คือไหนๆมันก็ได้ใช้แบบประสิทธิภาพตอนช่วงต้นเกมได้โอเคมากแล้ว อ่านี่ไง ควรไปขายมุมอยู่เนี่ยผมควรไปได้ปะ บล็อกไหม เอาว่ะคนนี้ผมผมไปลากละผมกลับมาตรงนี้ปล่อยก่อนแล้วกัน โอเค ตีก่อนตอนนี้ติดล่องหุ่นอยู่นะ ให้เพื่อนล่าไปก่อนนะ เห็นคนวิ่งคนนี้คนหนึ่ง เนี่ยอ่าคนนี้คนนี้ก็ผมไปแล้วจะกลับมาสะกิดเพื่อนบ้างอะไรอย่างงี้วันนี้นี่นี่คนนี้ โอเค เวลาเหลือแป๊บหนึ่ง มาขอ เปิดตู้เปิดกรอบ มาใช้บ้าอะไรตอนตอนนี้วะเนี่ยเจ็บมาแล้วด้วยแล้วก็อ่าใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเห็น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 เคสปะ มาเพื่อนเห็นแวบๆตอนนี้เสียงจะกลับมาปกติละ ไม่ใช่เป็นเขาเด็กคนไหนวะเนี่ย อืมนึกว่าเขาจะแบบโยกกลับมาอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวอ๋อสปินเก็บสปินอยู่อ๋อหลอกไฟมา โอเค ไม่ไหลแล้ว แค่นี้น่าจะพอละ เอาไว้ก่อนรอบหน้าก็ได้ไม่หรอก ไม่รู้เป็นบูนทิ้งรอยไหมตามเมื่อกี้ก็เจอแบบ บูนไม่ทิ้งรอยอ่ะแล้วแบบ อ่าเปิดเปิดตู้เปิดกรอบนี่คือแบบหาใครไม่ค่อยเจอเลยโอเคขึ้นมาก่อนอ่าแป๊บเดียวคือหายเจ็บหมดเลยอ่ะ คือแบบอย่างไวๆเลย เปิดตู้มา เห็นโคนไหม เห็นก็บ้าแล้ว ด่านนี้คือตู้กระจุกอ่ะน่าต้องล็อกด่านนะเกิดจะเล่นเซตนี้จริงๆอ่ะไว้ก่อนแล้วกัน โหช่วยไปไวอ่าสวัสดีเพื่อนมา นั่งมองอะไรอยู่ตรงนี้ โอเค ที่เหลืออยู่ไกลอะผมไม่ไหลต่อละถ้าเกิดแบบ อยู่ใกล้กันว่าจะไหลอยู่ เปิดตู้เปิดกรอบมาไม่รู้บนนั้นบนรอยเท้าไหม เจ๊ <laughs> เห็นทุกคนกำลังมาช่วยโอเค เห็นคนข้างล่างอีกคนหนึ่งอะ คนนั้นเป็นขายมุม ขายมุมชัวร์ป้าบ ถ้าเป็นขายมุมเหมือน skill ใช้ไม่ได้ผลนะนี่ไง คือต้องตีธรรมดาแล้วก็ผมไปไล่คนข้างล่างดีกว่าเดี๋ยวก็เปิดกรอบเมื่อกี้ละ ไม่รู้ออกมากันยัง นี่ไงออกมาแล้ว ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีโค้งผิดฝั่งมาอีกฝั่งอะมาอีกฝั่งหนึ่งรู้สึกมันจะออกมาฝั่งนี้นะนี่ไง ลอยมาละเคส เคสเดนสาร ตีโค้งแบบอ้อมโลกมาหาเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมตีคอเด็กคนนั้นล้มตรงนี้ปะจำไม่ผิด นี่ไง ไม่รู้เพื่อนเราล้มไม้ไหม อะเอ๊ะอ่าไม่มีสวยเมื่อไหร่ผมจะกดสูตรติดได้ทีเนี่ย คือชอบมาเจอคนขายมุมตอนแบบกำลังแปลงร่างอะ คือแล้วตอนแปลงร่างคือเราแบบ อ่าใช้ perk ไม่ได้อะ อ่าสวัสดีเพื่อนโอเคไม่ไล่ละไว้ให้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าเขานั่งฮิวไหนกันตรงแถวบูนี่ปะ เนี่ยเนี่ยจุดบูนเรา โอ้โหดูกองเลือด ก็ก็เยอะอยู่นะก็ไม่ใช่น้อยอะ กระทืบมา อ่าเห็นคนตรงบันไดคนหนึ่ง ทำเป็นออกมาก่อนนะทำเป็นออกมาเก็บเลือดก่อน เขาจะช่วยไหม พอจะกล้าช่วยปะถ้าช่วยช้าได้ผมผมแปลงร่างได้นะ เจอ ผมไปขายมุมผมไล่คนขายมุมนะปล่อยอะจะเอาคนนี้จะเล่น perk เว้ย อ่ะเนี่ยเนี่ยคนที่มันยึกยักซ้ายขวา หลอกพังก่อนจะได้วิ่งฉีกเรียบร้อย <laughs> คนที่โลเลอ่ะ ยัดมาถูกไหมไหม อะไรวะเนี่ย โอเคปล่อยแล้วไปหาอันอื่นต่อดีกว่า เดี๋ยวไหนๆก็ไหนละขอเปิดตู้ก่อน เปิดตู้ ใช้ perk ก่อนได้ใช้ถือว่าคอนเทสอะไม่ได้ใช้ <laughs> เห็นเห็นเห็นข้างบนไปดังยองนะวะน่ะ นั่งย่อตรงนั้นเพื่อนเดี๋ยวเซอร์ไพรส์เขาก่อน เซอร์ไพรส์เพื่อน ทำอะไรอยู่ <laughs> ได้ใช้ดิว่าคอนเทนต์ คือไม่ได้ใช้ได้มาขายขำเลยเนี่ย โอ้โหเซตบ้าโบอะไรวะเนี่ยแล้วเครื่องห้าเครื่องสักพักแล้วเนี่ยไม่เหมือนตามเมื่อกี้เมื่อกี้ที่แบบ เครื่องจะติดอยู่เนี่ยเอ้ยร้อนเสาร์วะ เอ้าว่าคนนี้มันสุดยอด โอ้โหไม่ถึงไม่เป็นไรอะ ถือว่าเขาแบบ save เพื่อนแล้วกัน โอ้โหทั้งนั้นจะติดแล้วด้วยเนี่ย มันควรไปเครื่องไอ้ไก่นะเอาจริง โอเคช่างมัน ขอพยายามแบบเดินดิ่งไปกัน ผมปล่อยเครื่องนะผมจะแขวนคนเนี้ยผมหมั่นไส้คนนี้มาก เนี่ยจะอยู่ตรงเนี้ยปล่อยขั้นติดไปเลยช่างมันละเก็บได้แถวนี้ก่อนเรียบร้อยเครื่องติดแล้วฮุกก็เกิดแล้วด้วย มาอันนี้คือแบบความหมั่นไส้ล้วนๆแต่จริงๆเราควรไปตีให้เก็บเลือดแล้วก็ อะไรนะแล้วก็แบบไล่คนต่อไงไหนๆก็ perk มาแล้วแต่ติดเล่นไงหมั่นไส้ไปกันส่วนตัว <laughs> ล้วนๆเลยเห็นคนข้างหน้าอะไรอยู่เพื่อน ไม่รู้ว่าเก็บสปินไหมหรือว่าไง โอเคประตูประกอบทันไหมโอเคขอประตูประกอบกันจริงๆไล่ตามรอยเท้าก็จบนะนี่คือแบบอยากเล่นล้วนๆอ่ะ คือความอยากเล่นล้วนๆอ่ะตอนเนี้ย ข้างบนเห็นเพื่อนเห็น เห็น โอเค ไหนๆก็ติดเล่นแล้วติดเล่นให้สุดเลยลองไหลต่อด้วย อ่ามีคนเข้าบ้านเล็กขออ้อมมากันอ้อมมา ทางนี้คนหนึ่ง สวัสดีเพื่อน สวัสดี คนนี้แตะเครื่องไปนะตามไปเลยป่ะ ไอ้ perk ลองหุ่นที่หวังพึ่งนักผลิตเอาก็ได้อะไหนรูนก็อยู่นานแล้วเหมือนเขาหารูนไม่เจอตอนเนี้ย เขายังปั่นเลยน่าจะตายนะคนนี้ เรียบร้อย ได้ใช้ช่วงแบบการเกมสองรอบก็ถือว่าแบบคอเทสละ แต่เลือดแถวนี้อย่างเยอะเลยอ่านี่ไงเห็นเห็นเห็น <laughs> ชื่อคนเด็กคนนี้ผม ผมว่าโคตรปั่นอะผมจะไม่ซูมนะ คือนั่งอ่านเดียวแล้วกันผมว่าเขาอ่านชื่อในคลิปติดเหลืองแน่ เห็นไหมตายยังไง ยังยังไม่ตาย จริงๆถ้าเกิดเราจะเล่น perk ต่อเราต้องซ้ำสักคนหนึ่งอะให้ ให้แทงหลังอะจะได้ใช้ขายมุมอ่านี่ไงเห็นคนปั่นอยู่เครื่องบ้านเล็ก ไปด่วนๆเลย เขาแบบตั้งหลักตั้งโค้งกันดีก่อนเช่นตรงนี้ปดี ออกมาแล้ว มันจะออกไปนะ ไม่เข้าตู้สักตู้หนึ่งอะ โคตรมั่วเลยเอาปล่อยตายด้วย แล้วผมก็วน กลับมาอีกรอบนึงนี่ไงเห็นแล้วเขาอยู่ไหนเขาเดินออกไปข้างหลัง แต่เอ๊ะ สวัสดีเพื่อน <laughs> ที่สปีดนะ เขาต้องวิ่งฉีกอยู่แล้วโดดหน้าต่างก่อน ไอ้หลอกโดดด้วยเพิ่งเคยเห็นคนหลอกโดด โอเค เอาหลอกไปมาไอ้วิ่งกลับมาหาด้วย น่าต้องสร้างขายมุมใหม่อะ ไว้ก่อนแล้วกันเอ้ยชี้หน้าเรื่อง วิ่งตามมาต้องเสียไม้แล้วรอบนี้เอ๊ะวิ่งกลับจับมุดหลังแหง สเต็ปเนี่ยเจอบ่อยแล้วโอเคผมว่าปล่อยเคสไปฮะ เอ้ยยังไม่ตายเนี่ยนึกว่าตายแล้วเนี่ย ลืมดูไอ ไอคอนฮุกข้างล่างว่าแขวนได้คนกี่รอบ โอเคผมคิดว่าตานี้เคสน่าจะเนียนนะขอลอง เปิดตู้เปิดกรอบดูกัน ไม่รู้จะเจอไหมถ้าเจอได้แบบคอเทสเลยอะ เอ๊ะ คนอย่างมั่วเลย นี่ไงเคส อยู่ดีก็มาเจอกันเฉยเลยมาช่วยเพื่อนก่อนบ้างอะไรอย่างงี้ ต้องช่วย เพื่อน <laughs> โคตรอย่างกาก เคสนี้ก็พุ่งไม่โดน โอเค ถ้าเกิดผมฟาดโดนเมื่อกี้นี่คือแบบล้มสองเลยเนี่ยเพราะว่าโอนี้เวลาฟาดจะทุบพื้นแบบซ้ำได้หลายรอบอะ เอา เจ๋งนี่เลยเนี่ยไม่ได้ไปไหน ไอ้จะปิดจูเฮ้ยคนนี้ หลอกโดนมาก่อนนะผมรู้ <laughs> เอ้ยอย่าอย่า ไม่รู้ว่าเคสไปรู้เองไหมถ้ามีนี่คือแบบในเกมยื้ออีกรอบนึงอะ ขอเก็บกัน หลอกไฟมาไม่มีแต่ยากนะเพื่อนฉะนั้นเราจะต้อง เก่งยัดใหม่เก่งกันหรอ โอเคตานี้ก็เป็นอีกหนึ่งตาที่ ค่อนข้างมันถึงแม้จะกดสูตรไม่ติดเหมือนเหมือนตาเมื่อกี้แต่ถือว่าได้เล่นแล้วกันอะโอเคตานี้ก็ไม่ถึงสามหมื่นแต้ม จี จี ครับผม <laughs> จี จี baby killer <laughs> ตัวเองก็ตายแล้วนอนแห้ยังนานยังด่าผมอีก คือเวลาผมมาเล่นเซอร์นี่คือไม่พ้นเซตแบบ เซตเนียนก็เซตแบบเซตหนีประมาณนั้น ไม่ได้เล่นจูเล่นจุกอ่าก